ตัวใหญ่คักวันนี้ นี่นี่สะใจเลยเว้ย
โอ้ปลาเป้าคมมือ
นี่ ฮะ หาในประมาณเลยนี่บ่ นี่
สบายดีนะท่านผู้ชมเนาะพบกับข้าพเจ้าเนาะ Pheua ktv เนาะ สายแหพี่น้อง
นี่ โอ้แม่นสายห่อเด้อสายแห่เด้อ
สายแห เมื่อนี้จะไปตึกแหเนาะ
อ่า
ไม่ว่า
เห็นแล้ว
สิ ไปลุ่นเนาะสิได้หรือบ่ได้ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
เอาก่อนสิไปตึงแห้งกินสมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินสมก่อนจังลง
กินบางเดือพี่น้อง พูนลิงขึ้นกกบางเดือเลยพูน พูน ขึ้นกกบางเดือกิน บางเดือ โดดลงมาเว้ย
ฮะ
โดดลงมา
เอาลิ้วเว้ย
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อบางเทื่อดังก็มีเลยเนาะ
อืม
เห็นเพื่อดังเด้อ
อืม เอา โดดลงมาเลย
ดูไอ้จ้า
เบิดแจว
มีแต่ขี้ดินด้วย
เบิดเลย ส่วนเซ่ไปทางพูนกระบอก
กินเลยกินเลย
ยองเลย
บ่ตายดอก ดินก็กินเลยมันแสบเว้ย แทบแปลงนวดเลย
มังเดือแคมเซ่ อ๋อ ต้น ต่ำต่ำทั้งต่ำทั้งสูงทั้งต่ำทั้งสูง
เจ้าแล้ว ไม่สูงไงล่ะ
แต่ แล้ว
อะไร
ไปแล้ว โอ้
ตกลงมันเจ้าต่ำหรือสูง
ทั้งสองเลยเนาะ ทั้งต่ำแล้วก็ทั้งสูง อ่ะตอนนี้ก็เริ่มเนาะ
เจ้าที่มาถ่ายเอา
ไป
เออ
ลง
กินแล้วก็ไป
เออกินแล้วก็ไป มาเลย ลงมาเนาะหอดเฮือนหอดแคมเซ่เนาะ พาตึกแห่เนาะ อืมพาทีมงานพูนหมอนั่นล่องก่อนว่าซั่น ตึกอีซ่าอีก
ไอ้ใจ สาวนักเรียน นี่ นาน เป่าไม้บ่แม่นหาตึกแห่แล้วนะนี่ หาสาวนักเรียนแท้ๆนี่ เอา นี่ เป่าไม้ของเพิ่นนี่ สาวนักเรียนนี่ สาวนักเรียนสิขามบักพี่น้อง มันจะปลูกงามๆนี่ผู้บ่าวก็ ผู้บ่าวก็รอๆตึกแห่นี่ก็ได้ รอๆแน่เท่าแน่เด้อนี่ สงสัยลูกสามหรือบ่จักผู้นี่ อ่ะ บ่โสดแท้ๆนี่ คันมือกลองนี่ห้ามห้อง ผู้สาวเพิ่น จ้าจับสาวสาว จวดพี่น้องเอ้ย รุ่นป้าแตบรวมนี่ ฮะ นำบ่ไหลเนาะ ก็นี่ยัง แฮะก็ก็ก็ลงแล้วเว้ยมัน สิเฮ็ดจังได๋ล่ะ จะแม่น จะแม่นบ่มานเด้อพุ่นว่ะ
ไปจับหัน
เอ้า เออมันได้นั่นนั่นแหละกล่องตกลงแห้งสิคุ้มค่า เอ้า เพื่อพ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่ง <laughs> ตกกระตกใส่กล่องซื้อเอาใหม่
นั่งลง
นี่ เป็นทุ่มเทได้มื้อนี้
เลิกอีหลีว่ะ
<laughs> นี่
หัวโลนแล้วบัดนี้
<laughs> ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ปลาใหญ่มาลุ้นนำกันนี่ นี่นอนนี่นอนเพิ่นว่านี่ โอ้รอบนี้นี่ระดับสามโลเลยนี่ สามโลโลตัวนี้นี่ ใหญ่สุดใหญ่สุดตัวนี้ กำลังมุดลงนี่ นี่ลุ้นลุ้นนำกันพี่น้อง จักโลเว้ยใหญ่เติบบ่
ออกแล้ว
ใหญ่บ่ฮะ
รุดแล้ว
โอ้ลีนี่
โอ้รุดแล้วรุดแล้ว
ใหญ่บ่ ยังบ่จักยังมันยังตั้มมืออยู่นี่นี่ ถ้าเบิ่งเด้อนี่นี่นี่ยังตั้มอยู่นี่ โอ้ตัวใหญ่ลีตัวใหญ่ลีรอบนี้ รับประกันโหลดบ่ผิดหวัง ใช่ไหม ฮะ
รุดแล้วยังไง ไปครับ
ออกซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้แดกซ้ำ ว่าจะได้ตัวใหญ่ๆคักๆนี่ได้ถือได้เนาะ
เด้อสิคืนเด้อ
อืม
อ่า
สามสิบโต
สิคืนเงี้ยงเท่านั้น
สีขึ้น สีขึ้น
ทุ่มเท
คืนยากเลยเว้ย
ทุ่มเทสุดๆเลย
โอ้ย
ใช่แหละจักโต
รุดเลยนะ
ตัวใหญ่เพชรรูดออกโอ้ยมันนี่แต่เสียดายเด้
ไม่ ได้
ฮอดเลยบ่เอากล่องกล่องก็ไข่พุ่นนะเพื่อ เอาแค่กล่องมันพุ่น คนมันก็เบา ยากมันก็หลอกเนาะคนใหญ่ เขาเฮียนเลยบ่ เอาตัวเองมันหลอกกันนะจะมาส่งเขาเฮียน เออนี่นี่นี่วันนี้รถซะเออวันนี้ โอ้ตัวนี้ รับประกันเลยรถรอบนี้ บ่ได้ตัวบัดนี้ถือแน่นอนรอบนี้ เอากล่อง เอากล่องกล่องมาพุ่น อุ้ยสุดยอดเลยตัวนี้ เอาเบ็ดมาใส่แทนนี่ปะ
โอ้ยเขาโอ้ยเขา
โอ้
เต้นโอ้
ออกแล้วอุ้ย สดสดหอนๆเลยตรงยา
ท้อง
อุ้ยอุ้ย
ไปยังไปยังไป
พี่น้องเอ้ยนี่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 
ยังมายังมา
นี่ นี่นี่ รอบนี้บ่ได้ตัวพี่น้องอุ้ย รุ่นเป็นรุ่นเลยรอบนี้ยุ้ยนี่ นำนำมาก่อนมาก่อนนี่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  อุ้ย จะไม่เพิ่นมาน ป้าทุนี่ นี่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 
โอ้ตัวใหญ่
โอ้
ได้ตัวใหญ่
เท่ๆตัวนี้นะ
ไอ้ช่วยนี่ไอ้ช่วยเก็บจะจับ
คุ้มค่าลีดีดีนี่คักพี่น้องมานสุดเลยมื้อนี้
นี่ตัวใหญ่
น
ตัวใหญ่นี่
ี่
นี่
สดๆร้อนๆเลยตัวนี้
คอยจะก้าง
กลัวแล้วเห็นบ่
เข้าแข้งเข้าแข้ง
มันเลยมันเลยมันเลย
ใช่คือเลยนั่นห้าก็เราลงมาใหม่
จน จนมันมาตื้อไหมมันจนมันมาตื้อไหมอีแถวลุ่มไร่บอลเนี่ย อุ้ยมันมันเลยมันเลยมันเลย นี่ อุ้ย
เฮ้ยบ่ลมเว้ย
คนกะรอหากินกะมานหาใส่ได้เนี่ยนี่ นี่ อุ้ยนี่ นี่นี่นี่ นี่ น้องเอ้ยจะไม่เป็นมันมานี่ หันหัน นี่สุดหล่อ มันมันพี่น้อง ตายเถอะ แต่ตัวตัวเว้ยจะเต็มไหม
ประมาณเช้า เช้ากว่า
หาใส่ได้เนี่ย มันมันมันมานี่ เบิ่งนี่ มันจอบเบิ่งเพิ่นตึกแฮพี่น้องเอ้ย
ท่านวานถึกแล้ว
นี่นี่ แม่นเพิ่นมานมานี่ ไปนำก้นเพิ่น ย่างแห้งก็บ่ได้เพิ่นหาย คอยจอไปอยู่นี่ ยันแต่ป้าตื่น อืม อย่าให้หึนเด้อ เอา ตึกก็บ่ตึก สิย้ายไปฮอดไสเด้เฒ่านี่ นี่ได้ตัวใหญ่คักว่านี้ นี่ ได้ตัวใหญ่คักว่านี้ นี่ อันแล้วอันแล้วบ่ให้ตีพอใจว่าบัดนี้ นี่สะใจแล้วเว้ย นี่
โอ้ปลาเป้าคมมือ
ฮะ อ่านได้บ่มานเลยนี่บ่ นี่
นี่นะครบมือโอ้
เดี๋ยวป้าปุงเป่าซ้ำบ่มานเนาะ
กวนหน้าเบิดโอ้ โอ้สองโต
ฮะฮะฮะ
สาม สี่โต
ดืดดืดดืด นี่ ทีมงานเพิ่น กวนน้ำลายก็บ่ได้นี่
โอ้คอยจอบคอยจอบ
มันต้องใช้วิธีนี่ นี่ มาแล้ว
ต้นไหนข้างคือมันตื้อก็มีมีคือ
ฮะ
ฮะฮอกชื่อขึ้นตึกบัตรนั่น
โอ้โห
มานมาน มื้อนี้มาน
ถึงมันถึงเปียกมื้อนี้
มื้อนี้มื้อนี้เรียมา
<laughs> ถึงมันถึงเปียก
เอาคลิปเฮาก็สิปิดเพียงเท่านี้เนาะฝาก กดไลค์กดติดตามช่อง Pheua ktv สายแห่เนาะ เอาบ๊ายบาย
จวด